อืมดาราดารา <laughs> การันตี การันตีด้วยคุณภาพ สังเวียนสังเวียน <laughs> นี่ ของแท้ ชนสียก นี่ โปรโมเตอร์ใหญ่ <laughs> พาเยี่ยมชมนะครับ นี่ นี่ นี่ฮาว สังเวียนนักสู้ อืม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 นี่นี่นี่พระเอกพระเอก อืม นี่ โอเค